5 ราศีที่ความรักปังกว่าใคร สวัสดีค่ะทุกคน ผ่านเข้าเดือนเมษายนมาก็ครึ่งเดือนแล้วนะคะ เราก็ยังอยู่ยาวๆกันในช่วงของสงกรานต์ค่ะ บางท่านก็อาจจะหยุดยาวพักผ่อนกับครอบครัวในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยกันอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเราได้นำคำทำนายนะคะของหมออ้ำค่ะ เป็นเรื่องราวที่จะทำให้เราได้ใจฟูนะคะ เป็นการทำนายถึง 5 ราศีนะคะ ที่ดวงความรักรุ่ง ดวงความรักปังกว่าใคร ไปฟังกันค่ะ ราศีแรกนะคะก็คือราศีกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ ก็มีเกณฑ์นะคะที่คนรักเก่าจะกลับมา คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คืนดีค่ะกับคนรักเก่านะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ที่ยัง move on ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆทีเดียวค่ะ ราศีที่2นะคะก็คือราศีเมถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ สำหรับชาวเมถุนนะคะในเรื่องของความรักช่วงนี้นะคะสำหรับผู้ที่ กำลังคบหาดูใจกันอยู่กำลังเรียนรู้นิสัยดูใจกันอยู่นะคะ มีโอกาสสูงมากทีเดียวที่จะได้เลื่อนสถานะขึ้นค่ะ หรือผู้ที่ศึกษาดูใจกันแล้วมั่นใจแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานกันในปีนี้ด้วยนะคะ ลำดับที่3นะคะก็คือราศีกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นผู้ที่ ผู้ใหญ่ค่ะมักจะ ให้ความเอ็นดูรักใคร่มากๆนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่กำลังโสดอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่ คนอายุมากกว่าจะเข้ามาหา เพราะด้วยความที่ชาวราศีกรกฎค่ะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์นั่นเองค่ะ อันดับที่ 4 ก็คือ ราศีกันค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะสำหรับชาวราศีกันในเรื่องของความรัก ช่วงนี้บอกเลยฮอตมากๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักนะคะกับ คนต่างชาติ คนต่างถิ่น สาวๆนะคะ คนโสดท่านไหนที่เป็นสายฝออยู่นะคะ ช่วงนี้โอกาสดีมากๆ อาจจะออกไปเดินห้างนะคะ หรือว่านั่งเล่นออนไลน์เพื่อเปิดช่องทางนะคะ ให้เราได้พบเจอนะคะกับกลุ่มชาวต่างชาติ ได้ง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นการเสริมไปอีกหนึ่งทางด้วยค่ะ และอีกหนึ่งราศีนะคะก็คือราศีธนูค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมค่ะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่มีความรักอยู่แล้ว ในเรื่องของความรักช่วงนี้นะคะจะเป็นคู่ที่ความรักกลมกล่อมมากๆ เพราะว่าเป็นคู่ที่มีแต่ความเข้าใจกัน มีความเกื้อกูลกันก็จะช่วยเหลือกันในทุกๆด้านค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ที่กำลังโสดอยู่นะคะ จะดวงดีในเรื่องของความรัก เป็นคนที่นะผู้ใหญ่แนะนำเข้ามาให้ เขาจะกรองมาให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบุคคลที่กำลังจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ต้องถูกใจคุณแน่ๆค่ะ